จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ คลิปโป๊เจ้าสาวว่อนกลางงานแต่ง ซอร์เบ็ค ซิดาคอฟ นักมวยปล้ำประเภทฟรีสไตล์ของทีมชาติรัสเซีย ซึ่งมีดีกรีแชมป์โลกถึงสองสมัย และแชมป์ยุโรปในพิกัดฟรีสไตล์ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม อีกทั้งยังมีชื่อเป็นทีมชาติของรัสเซียนั้น ได้เข้าประตูวิวาห์กับมาดินา ฟิยาวา สาวหุ่นสะบึ้มวัย ยี่สิบห้า ปีทางเหนือของรัสเซีย โดยทุ่มเงินถึง แปดหมื่น ปอนด์กับงานแต่งงานหรูหราของตนเองพร้อมเจ้าสาว และยังได้เชิญแขกเหรื่อมากมายมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงปาร์ตี้ฉลองวิวาห์ที่กำลังจะโยนฟิเยวาตามประเพณีนั้น ทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของแขกในงาน ได้มีข้อความเตือนขึ้นมาพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นข้อความพร้อมแนบคลิปโป๊ของฟิเยวา โดยระบุว่าเจ้าสาวคนนี้เคยรับงานขายบริการมาก่อน งานนี้ทำเอาซิดาคอฟถึงกับช็อก และก็ได้มีการกระชากผมของฟิเยวาไปทำร้าย ซึ่งเพื่อนเจ้าบ่าวเองก็ได้เข้ามาห้าม ซิดาคอฟจึงได้ประกาศยกเลิกงานแต่งงานทันทีทั้งนี้คาดกันว่าคลิปฉาวดังกล่าวน่าจะถูกส่งมาโดยภรรยาของนักธุรกิจ ที่ฟิเยวาเคยแอบคบกันเมื่อสามปีก่อน ซิดาคอฟและฟิยาวานั้น เพิ่งจะคบหาดูใจกันเมื่อเมษายนที่ผ่านมานี้เอง โดยที่ไม่ได้มีการศึกษากันมากนักก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกัน ด้านเพื่อนสาวของฟิเยวาได้ออกมาตอบโต้ว่าฟิเยวาเองนั้นไม่เคยทำงานขายบริการ และเธอเองก็มาจากครอบครัวที่มีอันจะกิน แต่ก็มีเพื่อนบางคนที่ยอมรับว่ารู้เรื่องนี้มาก่อน แต่ทุกอย่างมันก็จบลงไปนานแล้ว คลิปนี้น่าจะถ่ายมาเมื่อสามปีก่อน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ